สวัสดีจ้า สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็เป็นมื้อออกแรงงานเนาะ ออกแรงงานรวมคือพวกเขาก็ สิสร้าง ไฟถนนพี่น้อง ทุกอย่างก็ซื้อมาเรียบร้อยเป็นอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ พี่น้อง
เอาไปจ้างว่ามันสูงต่ำ
กำลังตกแต่งเสาที่จะตกแต่งโซลาร์เซลล์ ไฟถนนเนาะกำลังตกแต่งเสาอยู่พี่น้อง
มาตัดหน่อยนะ ตาตาเบิ่งลองแม่นช้างเฮาเดือดบ่เดียวฮู้โลด บ่ห้าเมตรเดียวนี่นะตัดสองเมตรเดียวนี่นะ
อันนี้ก็คือจะเป็นเสา
มันกลมเบิดบ่
กำลังสามัคคีกันตกแต่งเสาอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวมานั่งบนไฟเหลือแม่นบ่ไปเตา
อันนี้เอาเองติ
จับพี่กันมาแล้วก็มานั่งจับ
เจ้าหาตัวโป่งงามแน่
กำลังทำเสาไฟอยู่พี่น้องเดี๋ยวอีก มื้ออื่นก็สิได้เริ่มติดตั้งกันละ
บ่มันโป่งแห้งโพดเอาว่ะ
ล่อน้อยโพดบ่ต้องเอาขอบสิบเจ็ดบ่
เขาซื้อเป็น
น้อยมันล่อ
ซื้อเป็นเหล็กมาแล้วก็มาตกแต่งกันเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะ เขาก็ไม่ได้รีรอเมื่อวานแล้วก็ได้เขาก็ลงไปซื้อมาเมื่อนี้เขาก็เริ่มเห็ดแล้วพี่น้อง กำลังเริ่มตกแต่งเสากำลังประกอบเสาอยู่พี่น้องเพราะว่าเสา เป็นเหล็กที่เขาซื้อมาเป็นเหล็กแท่งแล้วเขาก็สิมาประ ตกแต่งเองเนาะเพราะมันเป็นเหล็ก เขาซื้อเหล็กแท่งมาแล้วก็ มาประกอบมาเชื่อมเองนะพี่น้อง
ก้อนใส่มาพร้อม
น้ำก้อนมาเอาจอกมาพร้อม นี่ค่ะ กำลังเริ่มลงมือทำกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเขาก็ต้องแบบว่า เริ่มทำเสาก่อน เชื่อมเสาให้เป็นเสาก่อนแล้ว เมื่อเชื่อมเสาสำเร็จแล้วเขาก็จังสิ มายกเสาเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เริ่มทำกันแล้วจากกะบ่ได้จ้างซาดอกพี่น้องเป็น หมู่บ้าน สามัคคีกันมาซอยกันเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้า กำลังเริ่มทำเสาโซลาร์เซลล์กันแล้วพี่น้อง คือว่าเกิดมือสองมือก็เลยเริ่มติดตั้งแล้วพี่น้องว่าตอนนี้เขาก็เริ่มเชื่อมเสาก่อนเพราะว่าเขาซื้อเป็นเหล็กมาเนาะเพราะว่า มันบ่ได้เป็นเสาสำเร็จรูปถ้าไปสั่งเขาทำเฮ็ดเสาเป็นสำเร็จรูปมันก็สิแพง เขาซื้อเป็นเหล็กมาแล้วก็มาเชื่อมกันเองมาตกแต่งกันเองพี่น้อง ความสามัคคีอยู่ที่ใดความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นแหละพี่น้องเนาะ สร้างบริจาคนี่ก็เป็นแบบว่า เป็นความสามัคคีของหมู่บ้านเฮาเนาะก็ทุกคนก็ดีใจที่ได้ไฟโซลาร์เซลล์สิได้ไฟถนนไฟของหมู่บ้านเนาะพี่น้อง กำลังเริ่มทำกำลังเริ่มลงมือกันอยู่พี่น้อง
เฮ้ยมาถีบลูกปืนล้มเนี่ยเฮ้ยเนี่ย ลูกปืนล้มได้
จอกเลยเฮ้ยจอกพลาสติกบ่มีบ่ ใจจอกอยากกินนี่แต่ขวดน้ำมาสิมีจอกกินติ
มีอยู่จอกในห้องการนี่
มีบ่จอกในห้องการนะ
จอกไว้ล่างนะ จอกยางอะไร
มีบ่จอกยาง กำลังเริ่มทำกันแล้วพี่น้องเอ๋ย เพิ่งไปซื้อมาบ้านมาวันนี้เขาก็เริ่มเห็ดเลยเพราะว่าเขาก็สิเสื่อมเสาก่อนเสื่อมเป็นเสาเป็นเสาก่อนแล้วก็พอเสื่อมเสาเสร็จเขาก็จะได้ไป ติดตั้งเนาะตอนนี้ก็ กำลังเริ่มเสื่อมเสาเพราะว่าเขาซื้อเป็นเหล็กเป็นท่อนมากก็ เห็นปะ
ตัวข้างนี้นี่ค่อยง่ายนะ บ่เอาข้างนี้
ตัวสำคัญเนี่ย ปลาดอกปลาโต
มันปอกน้อยบ่
มันก็แพ้มือ
บ่นั่นนั่น
พี่น้อง กำลังขดเหล็กให้เป็นโค้งอยู่พี่น้อง <laughs> ความสามารถ
แป๊บนี่สุดเลย
บ่
ค่อยนะ ได้สำนึกครับ
ได้บ่
บ่ผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้
บ่ได้
บ่เต้งว่าตัวนั่นเอาไม้ไม่ให้ไกลๆให้ไกลๆบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละนี่แหละ
เอาอันนี้เออพี่แหละบ่มขดพี่เออ เอาดึงขอดึง
สามัคคีกันเห็นแหละพี่น้องเนาะว่าต้องจ้างสร้างอย่างหน่อยก็ ลดต้นทุนในการสร้างเนาะพี่น้องเนาะ
เด้เด้มาแม่
กำลังเสื่อมเหล็กอยู่พี่น้อง
ก็ไปโทรหา บ่เห็น แต่มันสิได้สาว พอเห็นชายเอาซื้อแล้ว
อันนี้คือ รายจ่ายที่เขาไปเอามาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยที่เขาไปซื้อมาน่ะเขาก็บ่ได้ซื้อเต็มเศร้าตอนแรกเขาว่าจะเอาเศร้าต้นเนาะพี่น้องแต่ว่า เขาก็เอามาก่อนสิบห้าเพราะว่าเขาอยากมาหูความชัดเจนว่า มันสิตกต้นละเท่าใดเพราะว่ามันมีรายจ่ายมี หนึ่งมีเหล็กมีเสาแล้วก็ตอหม้อเนาะ
เออเห็นชายมัน
มีปูนมีหินมีตอหม้อที่ต้องสร้างแต่ตอนนี้ก็ เงินที่เอื้อยเพิ่นให้มาสี่หมื่นนะ
ยังหมื่นสาม
มันก็ยังเหลือเหลือเท่าไหร่ก็
ยังหมื่นสาม
เหลืออีกหมื่นสามนะพี่น้องเพราะว่าเฮาซื้อมาน่ะสิบห้าชุดสิบห้าต้น ในยอดเงินสี่หมื่นเราซื้อไปสิบห้าต้นแต่ตอนนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็ ยังเหลืออีกหมื่นสามเฮาก็จะได้ไปซื้อเซ็ตใหม่มาเพิ่มให้มันครบสามต้นเนาะพี่น้อง อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่เฮาไป ซื้อมา แล้วก็ตอนนี้เฮาก็เริ่มทำกันแล้วพี่น้อง บ่ได้รีรอจ้าได้มาก็เริ่มทำเลยจ้าเฝ้าเห็ดเฝ้าสางเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าอดีตกับเล็กที่เขาซื้อมา กำลังซอยกันเชื่อมซอยกันตกแต่งอยู่พี่น้องเพราะว่า เขาไม่ได้ซื้อเป็นเสามาซื้อเป็นเหล็กมาแล้วเขาก็มาเชื่อมเองมาตกแต่งเองถ้าเขาไปสร้างเขาเป็นเสามันก็สิแพง สิ่งใดถ้าประหยัดได้ก็ซอยกันประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ากำลังสามัคคีกันสร้างอยู่ สร้างก็บ่ได้จ้างหรอกพี่น้องก็นี่ก็เป็นประชาชนแต่เขามาซอยกันสร้างเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ากำลังเชื่อมเสาอยู่พี่น้อง
เอาหัวกระยาวขึ้นรถ
ตอนนี้เสาที่กำลังทำคือสิบห้าต้นเนาะพี่น้อง งบนะเพิ่นให้มาสี่หมื่นพอเฮาการันตีอยู่ว่าต้นละสองพันแต่ตอนนี้เฮามาสิบห้าต้นก่อน
แต่มันเอาลงได้คือเขาเห็น
แล้วก็ยอดเงินที่เหลือก็ยังเหลืออยู่หมื่นสามพี่น้องเราก็จะเอามาเพิ่มอีก เพราะว่าตอนแรกเขาก็ยังบอกโหว่ารายจ่ายมันเท่าไหร่เขาก็เอามา ชะลอไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ที่เหลือเขาค่อยสั่งมาเพิ่มอีกทีนึง กำลังลงมือกันอยู่จ้าพี่น้องจ้าไม่ได้รีรอจ้า ขอขอบคุณเอ่ยใข่แก้วเด้อเป็นบุญเป็นกุศลจ้า กำลังตกแต่งเสาอยู่พี่น้องเด้อเสียงดังในจักหน่อยเพราะว่าเขากำลังตกแต่งเสาอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นชาวบ้านมาซอยกัน น่ากระซื้อน้ำมาให้ จอกกับใบเดียวแล้วจอกพลาสติกมั้ย กำลังตกแต่งโครงอยู่พี่น้อง
สีมาทา วิชาการให้มันเว้ย สีทาสีพอบอก
ทาบ่หรือว่าใส่สีขาวสิ
สีสเปรย์มาฉีดนะเฮ้ย
บ่เอาสีอย่าง
นี่ตัวเชื่อมนี่ยังคือ
บ่
ซื้อแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องกำลังประกอบเป็นทรงอยู่พี่น้อง เฮาก็ลงมือเชื่อมกันเองเนาะบ่ได้จ้างสร้าง
เออไว้จับ
ประชาชนสามัคคีกันเฮ็ดเองพี่น้อง เพราะว่าจังใดก็มีเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่น สมทบมาแล้วพี่น้อง
สสเพิ่นกับเพิ่นเด้เพิ่นขี่รถสีเหลืองสส
บอกสวรรค์นะ สุบิน นี่เด็กสวรรค์นะเฮ้ย ที่โหมันเนี่ย เอามาเห็นได้ดี
เริ่มทำกันแล้วจ้าเริ่ม ทำไฟถนนแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า ทดสอบก่อนพี่น้อง ทดสอบระดับ พอดีงาม พอดีงาม
อยากตั้มแน่แหละ
พอดี สูงไปก็บ่แจ้ง บ่ได้เกะกะถนนอยู่แล้ว
แล้วเพื่อเขาพังเรื่องอีกได้หาสิบเซน
พอดีแล้วเขาเห็นตอหม้อขึ้นมา
ถ้ามันสิต่ำแล้วรถตาสมสิมาเกี่ยว
<laughs>
คุณส่งน่ะเสาอ่ะ
พอดีเดี๋ยวค่อยว่า เพราะว่าเขาก็บ่ได้เฮ็ดติดถนนเนาะบ่ได้เกะกะรถ สูงหลายก็บ่แจ้ง
ตัวนี้มันก็ยังงามบ่แห้งเลยนะว่าจะใช่ดอก
งามงามทรงงามอยู่ทรงงามอยู่
เจ้างามกว่านี้
ทรงงามอยู่ทรงงามอยู่พี่น้องอันนี้ก็คือเชื่อมกันเองเขาซื้อเหล็กแท่งมาแล้วก็มาเชื่อมกันเองพี่น้อง
พูดพูดพูดไปพูดไปคุณหูก่อน
ไปแล้วสิเจาะหูอยู่
ตัดไปตัดตัดนะ
พ่นเขาเอาแบบพ่นเอาแบบฟอง แบบฟองไม่ได้แบบพ่น
ไปพ่นเลยนะ
อ๋อก็แบบฟองก็แบบทั้งผสมเลยเนาะแบบฟองเลย
อันนี้ก็เป็นชาวบ้านสามัคคีกันมาเห็ดนะพี่น้อง นางก็ซื้อน้ำมาให้เพราะว่าเอื้อยเพิ่นบอกว่าให้เลี้ยงน้ำ จนกว่าจะเฮ็ดเฮ็ดเสร็จก็สิเป็นเลี้ยงกับข้าวพี่น้อง
นี่ ตัวนี้มันคือบ่มีหู
จังหวัดสวัสดิ์ครับจะมา
คือบ่ไม้ มันเงี่ยงมันงางได้บ่น่ะ ตัวนั้นก็มีขาบ่
ได้ได้ มีขาคือกัน
เอาตัวนั้นไปยังแข็ง สุด ฮะ
ตัวนี้นี่เพิ่นให้เอาแบบตัวนี้เขาเอาแบบตัวนี้เบิด
ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้มันสันเพื่อพังลง
ตัวนี้ไปตั้ง ตัวนี้พอดีเลย
ตัวนี้มันหกบ่
รถเข้าตัวนี้
แดงขึ้นแล้วนะเห็นมันบ่มีคันใดอยู่ผมนะ
แต่เรียกตัวนี้พากันตัด ตัวนี้บริการเลย
มันก็ยังมีหูอยู่จ้ะ
นี่แหละพี่น้องความสามัคคีของหมู่บ้านเราบ่ต้องสร้างสร้าง เราแค่มีทุนในการซื้อของมาเราก็ซื้อของ ซื้อให้มันประหยัดที่สุดพี่น้องเพราะว่า คันเราสิจ้างสร้างหรือว่าสร้างเสาที่เป็นสำเร็จรูปมันก็แพงเกินไป อันนี้เราซื้อเป็นแท่งเหล็กมาแล้วก็มาประกอบกันเองมาเชื่อมกันเองลดต้นทุนเนาะพี่น้อง ทำให้มันดีที่สุดแหละพี่น้องเพราะว่าเราก็ อยากได้จำนวนเนาะพี่น้องเนาะคันเราซื้อเป็น เสาสำเร็จมันก็สิแพง พอสิจุดเสื่อมมันซื่อๆบ่
เอาบ่ได้ยังไม่แต่ย่อนี่
ย่างกี่ไร่ก็จัก ห้าสิบเซนซะออกจากขอบทางไปเนาะ เพื่อเอาเฮ็ดอันนั้น
มันโอบปูนอยู่แล้วอะเนาะพูดถึงนะ
เพื่อเอาเฮ็ดเปิดทางลงเนี่ย
พอดีงามค่ะนี่ พอดีงามแบบไฟเขาก็เอาไฟแรงอยู่แล้วเขาไม่ได้เอาไฟแบบเบา สูงอยู่เนาะ
โอ้ยไฟมันแห้งอยู่แล้ว
แต่ไฟเอาระบบแห้งอยู่แล้วใด
สูงเลยบ่ทันได้
เราใส่ทางก่อนนี่สิครับ
เขาไม่ได้เอาใกล้ถ้าเขาต้องออกไปข้างนอกเพราะมันจะไม่ได้เกะกะรถเออ
มันบ่ได้สูงนะ
พูดแล้วประมาณพูดแล้ว
แมน
เพื่อเอาพังเพื่อเอาพังลงแล้วนี่มืออยู่บนจุดดำๆนี่เด่น
พอดีได้สับ
พอดีงามเดี๋ยวค่อยว่า พอดีพอดีงาม
เพราะว่าเขาสิฟังเลยเพราะว่าเขาออกนอกแค่มั่ว
กำลังวัดอยู่พี่น้องว่า ประมาณนี้กำลังดีบ่
มันสิสูงกว่าสายไฟอีก
บ่ พอดีงาม
เบื่อสิบล้อนี่บ่บ้านเมืองเจริญรถบัสรถทัวร์
มันจะลงไปนะ
ย่านบ้าเลย
พอบริษัทกลางทาง
บ่ญาติเฒ่าสมไม่ได้แล้วยกเคสเราหนะเรามาส่งของอ่ะ
<laughs> เขาก็ไม่ต้องเอาติดท่าว่ามันจะได้เกะกะถนนมันต้องเอาสูงมากหรอก พี่น้องกำลังลงมือสร้างกันอยู่พี่น้อง
ไฟมันแห้งอยู่แล้วไฟตัวนี้นะ
ไฟแห้งเป็นไฟอดีตใด แห้ง
ขนาดไฟมันด้านสูงกว่านี้แหละ
มานะ
วัดดาดสูงนะก่อน
โอ้ยสูง
บัดดาดสูงแต่ไฟเขาเป็นไฟธรรมดาได้
ไฟมันแห้ง
แต่ก็เขาเอาไปไฟแห้ง
ไฟเฮาไฟแบบนี้นะมันแห้ง
มันแห้งไดมันแห้งไฟแบบนี้นะ
มันสว่างกว้าง ถ้ามันต่ำแล้วมันสว่างแคบ
อ๋อคันสูงมันก็สว่างกว้างเนาะคือว่าอะไร คันแคบก็สว่างคันต่ำก็สว่าง
แต่ในสูงชาวตะเวนแห่งทั่วประเทศเลย
แมน
ทั่วโลก
พ่ออะไร
<laughs>
ก็บ่ได้รีรอพี่น้องเอ้ยได้ทุนที่เพิ่นให้มาเฮาก็เริ่มไปฟ้าวไปซื้อของก็ฟ้าวสร้างแล้วพี่น้องเนาะ
มันได้แล้วนะสำนักกับเพื่อเฮาพัง พังจะหันแล้วแล้วเขาว่าง่ายบ่ได้เฮาอ่ะ
บ่แม่นนะมันมันสูงจำนี้อาศัยไฟมันกระจายไกลเลย
แมนแมนสูงไฟมันก็กระจายไกลบ่ไฟเป็นไฟใหญ่อยู่แล้วบ่ได้เอาไฟหลอดน้อย
สลับไปจะเทกไปทางนั้นกว่า เออย่าย่าจัด ย่าแล้วย่าแล้ว
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไสเพราะว่ากำลังมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไฟถนนอยู่พี่น้องพี่น้องอยากได้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวตั้งเสาไว้ได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกทีเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ขอบคุณเอื้อยใข่แก้วหลายๆขอบคุณมากๆที่มอบแสงสว่างให้กับหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนี่ยก็เป็นถนนหมู่บ้านแต่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องขอให้ได้บุญกุศลหลายๆเด้อจ้าร่ำรวยร่ำรวยจ้า